เอาแล้วณวัฒน์โพสต์ถึงต้นสังกัดเก่าอิงฟ้าขอท้าแบบนี้กล้ามั้ยเอ่ยยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเมื่อมีข่าวใหญ่ว่าต้นสังกัดเก่าของอิงฟ้า วราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 จะฟ้องอิงฟ้า 1,200 ล้านบาทแต่ต่อมาต้นสังกัดเก่าก็ได้ออกมาโต้ข่าวนี้บอกว่าไม่ได้จะฟ้อง 1,200 ล้านบาททำเอาหลายคนสับสนอย่างมากว่ายังไงกันแน่เกิดอะไรขึ้นล่าสุดณวัฒน์ อิสรไกรศีลบอสของมิสแกรนด์ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเป็นประโยคท้าทายระบุว่าแน่ใจนะว่าฟ้องมาไม่ใช่ยอดประมาณ 1,200 ล้านบาทถ้าใช่เดิมพันถอนฟ้องไหมครับรับคำท้าไหมครับท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ต่อจำนวนมากซึ่งประเด็นนี้หลังจากที่บอสณวัฒน์โพสต์ออกไปต้นสังกัดเก่าของอิงฟ้าจะว่าอย่างไรคงต้องรอติดตามกันขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ .com ขอบคุณค่ะ